ครับในวันนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะขอเตือนภัย กรณีที่ชายไทยนะครับหลายๆคนเนี่ย ถูกแก๊งต่างชาติหลอกให้ สำเร็จความใคร่ผ่านโทรศัพท์วิดีโอคอลนะครับแล้วก็มีการรีดเอาทรัพย์นะครับต้องขอเรียนอย่างนี้ครับวิธีการของคนร้ายแก๊งนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแก๊งต่างชาตินะครับเป็นแก๊งจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับวิธีการก็คือ จะใช้ภาพโปรไฟล์ หญิงสาวนะครับหน้าตาสวยเซ็กซี่ไม่ว่าจะเป็น ชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งหรือหญิงสาวประเทศในแถบเอเชียนะครับ ก็จะขอแอดเป็นเพื่อนในสื่อสังคมออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ LINE นะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเหยื่อ รับมาเป็นเพื่อนแล้วนะครับก็จะมีวิธีการพูดโน้มน้าว ให้เหยื่อเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นชายไทยเราเนี่ยนะครับ สำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองต่อหน้ากล้องนะครับอาจจะหลอกว่าไว้เก็บกันแลกกันดูนะครับเก็บเอาไว้จะไม่บอกใครนะครับเมื่อคนร้ายได้คลิปหรือภาพนิ่งไปแล้วเนี่ย ก็จะเปลี่ยนวิธีการพูดคุยละเป็นการข่มขู่นะครับโดย เรียก ให้เหยื่อเนี่ย โอนเงินมาให้ไม่เช่นนั้นเนี่ย จะขู่ว่าจะไปให้ภรรยาให้ลูกของเหยื่อ ให้เพื่อนของเหยื่อให้เจ้านายให้ลูกน้องในที่ทำงานเนี่ย ได้เห็นพฤติกรรมของเหยื่อนะครับซึ่งเหยื่อเนี่ยก็จะเกิดความวิตกกังวลเกิดความ กลัวแล้วก็หากคิดว่าหากคนร้ายเนี่ยส่งคลิปส่งภาพไปจริงเนี่ยตัวเองจะได้รับความเสื่อมเสียและอับอาย ก็จึง ยอมโอนเงินให้นะครับซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยจะเปิดราคากันที่ 50,000 บาทนะครับ จากนั้นเนี่ยเหยื่ออาจจะมีการต่อรองจนเหลือ 2-30,000 บาท นะครับวิธีการเลือกเหยื่อ ส่วนใหญ่เนี่ยคนร้ายจะเลือกเหยื่อที่มีฐานะมั่นคง มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับมีการเคารพนับถือจากสังคม รวมถึง เป็นคนรักครอบครัวมีภาพลักษณ์ลักษณะ Family Man นะครับจะถูก เป็นเป้าหมายของเหยื่อทีนี้ถามว่า จะทำอย่างไรนะครับก็ขอเตือนว่าข้อที่1นะครับ อย่ารับเพื่อนที่ไม่รู้จักนะครับเข้ามาเป็นเพื่อนในโลกออนไลน์โดยเฉพาะ หญิงสาวหน้าตาดีนะครับที่ไม่มีที่มาที่ไปอยู่ๆมาแอดเราเนี่ยนะครับอย่าไปรับเพราะอาจจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพที่เข้ามาในลักษณะนี้ได้ นะครับหรือถ้าอยากจะรับจริงๆนะครับ ก็ให้ตรวจสอบข้อมูลในบัญชีสื่อออนไลน์นั้นว่า เขามีตัวตนจริงหรือไม่อย่างไรครับ ประการที่2เนี่ย หากมีการชักชวนให้ ช่วยตัวเองผ่านกล้องนะครับไม่ว่าจะโน้มน้าวด้วยวิธีใดหรือพูดจาแบบไหนอย่างไรก็ตามเนี่ย ขอเลยครับอย่าไปทำนะครับเพราะว่าถ้าท่านทำไปแล้วเนี่ย ท่านจะถูกเอาภาพเอาคลิปเนี้ยกลับมาแบล็คเมลท่านแน่นอนนะครับ ประการที่3หากตกเป็นเหยื่อไปแล้วคือ เผลอนะครับสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองต่อหน้ากล้องต่อหน้าวิดีโอคอลนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเสียท่าคนร้ายไปแล้ว ใจเย็นๆนะครับ อย่าไปโอนเงินให้เขา เพราะว่าถ้าท่านโอนเงินเนี่ยมันจะไม่จบนะครับ จะมีการเรียกอีกเรื่อยๆจนเราทนไม่ไหวนะครับ ให้เก็บ หลักฐานทั้งการแชทการโอนเงิน มาพบพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อที่จะให้พนักงานสอบสวนแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ช่วยเหลือท่านนะครับสำหรับความผิด ของผู้ที่กระทำความผิดลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นความผิดในเรื่องเสรีภาพนะครับ ตามมาตรา 309 นะครับ ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับ และถ้ามีการนำ ภาพหรือคลิปลามกอนาจารนะครับ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้เนี่ยอันนี้จะผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุ 4 ซึ่งมีอัตราโทษจำคุก ไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทครับ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบคุณครับ